เรียนบ้านวังอ้อ ยอดสังวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 9 บ้านวังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด 55 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน ด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหารครูนักเรียนและชุมชน โรงเรียนจึงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางหลัก ผ่านกิจกรรม 18 ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา เพื่อบูรณาการการเรียนรู้ในทุกมิติ โดยเน้น 7 เป้าหมายสำคัญของ SDGs SDG 1 ขจัดความยากจน โรงเรียนจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร สอนปลูกผัก เลี้ยงสัตว์แปรรูปอาหารสร้างรายได้เสริม และฝึกนิสัยการออมผ่านกองทุนสัจจะสะสมทรัพย์ SDG 2 ขจัดความหิวโหย โรงเรียนสอนให้นักเรียนปลูกพืชผักในแปลงเกษตร เช่น ฐานการปลูกผักลอยฟ้า เลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงปลาดุกและการเพาะเห็ด เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบประกอบอาหารกลางวันพร้อมฝึกเด็กเรียนรู้เรื่อง ความมั่นคงทางอาหาร ผ่านฐานเรียนรู้ศาสตร์พระราชา SDG 3 สุขภาพและสุขภาวะที่ดี โรงเรียนดูแลสุขภาวะนักเรียนด้วยกิจกรรม 1 หลุม 1 เมนู ส่งเสริมโภชนาการผ่านกิจกรรมถังขยะเปียกลดโลกร้อน และธนาคารขยะ ส่งเสริมสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อมสะอาด พร้อมปลูกฝังจิตใจผ่านกิจกรรมจิตอาสาและคุณธรรมพื้นฐาน SDG 4 การศึกษาที่มีคุณภาพ โรงเรียนบูรณาการ 18 ฐานการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาเข้ากับวิชาต่างๆ ด้วยกระบวนการ Active Learning และ Project Based Learning ส่งเสริมให้เด็กคิดเป็น ทำเป็นและแก้ปัญหาได้ SDG 12 การผลิตและบริโภคอย่างยั่งยืน กิจกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เช่นมะม่วงกวน เป็นการลดของเสียและสร้างมูลค่าใหม่ SDG 13 รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โรงเรียนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศด้วยการจัดทำโคกหนองนาโมเดล พร้อมส่งเสริมกิจกรรมลดโลกร้อน และนิทรรศการด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความตระหนักรู้แก่นักเรียนและชุมชน SDG 17 ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่มีใครขับเคลื่อน SDGs ได้เพียงลำพัง โรงเรียนบ้านวังอ้อยอดสังวิทยา เพื่อร่วมกันพัฒนาชุมชนและสร้างการเรียนรู้ให้ยั่งยืนในทุกมิติ ครูสามารถออกแบบการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ชุมชนเองก็นำความรู้ไปต่อยอดใช้ประโยชน์ในชีวิตจริง เกิดเป็นความร่วมมือที่เข้มแข็งระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เพราะเราเชื่อว่าเด็กบ้านวังอ้อในวันนี้ คือพลเมืองโลกคุณภาพในวันข้างหน้า